<ś led> อะไรเนี่ย <ś led> <ś led> มึงลากศพออกมาในห้องนีกี่ศพวะเนี่ยใครบ้างวันนี้ลูกค้าใครไปบ้างเนี่ย <ś led> ว <ś led> ว <ś led> สวัสดีตอนเช้า47เราได้บอสแสกับลูกค้าแห่งงาแล้วไปซีเอโมขาวไอซีเนั้นทำการวิเคราะห์ข,ข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้จากโอลิเวียฮอมีสถตพลันคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่แผนกไซเบอร์มีรูทีนในการเข้ารหารัส <ś led> ไปทั่ว <ś led> แล้วก็ โอเคเธอเก่งมากแต่เราดีกว่านั้นเรามีการแกะรอยดิจิตัลฟุตปิ้นแล้วก็นำเราไปสู่ที่ฟาร์มในโคโลราโดไปสถานที่ที่นางนั้นซ่อนตัวอยู่แน่ๆแต่ก็เป็นพื้นที่สดตัวด้วยมีการเป้าหมายก็คือชาร์ลสเป็นชาวออส์เซเลียน โอเคอเกี่ยวกับคดีทอมมัสด้วยในการลักพาตัวไปโอเคมีทหารของเอริกเต็มไปหมดเลยโอเค,อเคสังหารไม่สังหารชอนโรสนะครับเอลซาเบิรกเวลาต่อไปโอเคไวกาเสียนแล้วก็เพลอเกฟโอเคแล้วสุดท้ายก็คือมายาพรบจ นักฆ่าอย่างเป็นทางการแล้วก็มือปืนฉันได้พูดตรงๆนะนะสี่เจ็ดฉันมั่นใจว่าเอริกซอเดอร์กำลังทำการโปรโมทของเราแต่ว่าไม่สามารถแสดงให้บอร์ดดูได้ตอนนี้เราต้องวิเคราะห์กันเองก่อนมันไม่ได้เกี่ยวกับ ICA หรือไม่ใเรจะรู้ว่าลูกค้าแห่งเงาเนี่ยมีการประชุมจริงจริงหรือเปล่ายังจะให้นายเตรียมตัวนะ ดีจะรับสู่โคโลราโด47มาเลเซียแห่งนี้เป็นศูนย์หลักโอเคแล้วก็ถูกฝึกทหารหลายรุ่น ในการโจมตีจู่โจมโอ้ฝึกลงพักสนามด้วยโน้ยแห่งเงาตอนนี้ก็คือมีแมปกระจายไปทั่วโลกมีทหารรับจ้างผู้ก่อการร้ายแฮกเกอร์สปายมากมายแล้วก็อีกหลายอย่างที่เราไม่รู้โอเคดาวเทียมสแกนได้ว่าตอนนี้มีห้องสังการอยู่ห้องไหนแล้วก็อยู่ด้านล่างนั่นมีแค่โลดที่เปิดได้เท่านั้น โอเคถ้านะเราเข้าไปเราจะต้องมีความคิดสร้างสารรค์ในการบุกเข้าไปธรรมชาติจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้แล้วก็ระวังตัวนะโชคดีนะสี่เจ็ดโอ้หตตึงยังวะอุ๊ยใครเห็นกวูวะใครเห็นกูเนี่ยเดี๋ยว,วเดเี๋ยวเป,ยยเป้าหมายอยู่อุ๊ยเป้าหมายอยู่สี่คนตรงนู้นเลยเคทำไงต่อวะเดี๋ยวนะผมไม่ได้วางแผนมาเลยครับใช้สูตรเดิม <laughs> ไม่ได้วางอะไรเลย เดี๋ยวหาทางนละ้ดูทางก่อนอันนี้เข้าได้ไหมไม่มีกุญแจโอเควิ่งสำรวจก่อนนะครับมีหนึ่งคนมีสองคนไปดูเร็วไปดูเร็วเออไปดูไปดูไปดู พูดมากมาชุดมานี่ยขับปืนมาด้วยเคเอาแล้วครับผมตายตรงนี้ไปเยอะมากๆเลยถึงสี่ห้ารอบนะครับฉะนั้นมาดูรอบที่ผมเล่นผ่านเถอะครับโหยากเว้ยยากแท้เปลี่ยนมุมเรื่อแผนนี้ไม่ได้เไม่เวิร์กแล้วม,มีคนรงใส่เยอะไปเล่นรอบนอกดีว่ะเพราะว่าถ้าเข้ารอบในรอบนอกมันก็เห็นเรา เน้นรอบนอกดีกว่าปลอดภัย okay. อะโอเคมอนี่หักลูกกระเดือกยุงไม่เข้าเรื่องเดินรอบนอกก่อนดีกว่านะครับหมอว่ารอบในมันจะไม่รอบนอกจะมีคนเดินตัวตาสองคนรอบในน่าจะไม่มีอะไรเท่าไหร่โอเคสวัสดีพี่ เแ hey, เรามาตรงนี้ต่อเก็บไ้นั้นก่อนเลยดีวะให้คนนั้นโอเคนะมีโคบายแหกได้อุ้ยอุ้ยส่งใส่แล้วลวะคำถามแรกมึงส่งใส่แล้ววะเนี่ย so test, <c ười> มีคนเดินดตัวตาข้างนอกอีกสองสามคนเลยนี่วะ เพื่อความเพื่อความปลอดภัยโอเคเพื okay. ่อ <c oughs> ความปลอดภัยค่อยๆเก็บรอบนอกให้หมดเลยดีกว่าบ <Brand s. S 1> okay. รคโอเคไปละไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคข้า okay. งในนะครับมันจะไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไร ไม่ท่าะว่าไอสองคนนั้นเดินมาเจอศพอีกรอบหนึ่งอะแต่บอกว่ามันน่าจะเดินวนอะไงพบศพแล้วหนึ่งเดี๋ยวพี่ผมมายืนเฝ้าด้วยพี่อีกคนหนึ่ง ตายในพวกไม้ไม่มีใครรู้หรอกรอไม่ต้องกิมวอลด้วยนอนไปเลยโอเคไม่มีใครรู้ละนะครับเดี๋ยวเคลียร์ด้านหลังดูเร็วไปดูเร็วไปดูเ,ดเร็วตายแล้วไม่รู้เรื่องกูวิ่งวนนะตอนนี้อ้ามาวนในนี้อ๋อกลับมาที่เดิมนะครับข้างหน้าปะ ไม่ใช่เขาเป็นด้านหลังวงนอกเริ่มแตกแล้วครับืบางกี้มันเริ่มเจอศพแล้วมันจะวิ่งไปเช็คกันแล้วมันจะเริ่มแตกเยี่ยมเจอศพเป็นแถวเลยตรงนี้แหกได้โอเคอตรงนี้เป็นอ๋อห้องนี้เข้าได้เข้าได้ห้องน้ําโอเค ไม่มีใครสงสัยนะมันเป็นที่อย่างไรพวกนี้อยู่แล้วมาหา้าเนียนแล้วไปชิบหายไม่เนียนเฮ้ยได้อยู่โอเคโอเคเร <Br> ียบร้อยเอาใครโวงกลับมาด้วย ไ <laughs> ข่ครัวมันเก็บทุกง,งานเลยว่ะปืนเน่ไม่ใช้เลยโ <laughs> ยนไข่ครัวเอาโยนเอามาดีครับพี่พี่ข้างในมีคนเป็นลมอ่ะพี่สองคนพ <laughs> ี่ไปดูหน่อยนะ <laughs> แล้เป้าหมายอย่ลืมเป้าหมายตอนนี้โูเชฟอ่ะเชฟยัง s u p p l ปืนอ่ะขอเข้าได้ไหมโออได้ได้ได้โอเคโอเคโอเค <laughs> Okay, แต่ค่อยหาโอกาสแล้วกันไปตัวอื่นแล้วกันนะครับตัวนี้มันนานมาันล้ำอยู่มันล้ำอยู่ในห้องนะมีอีกสองตัวตรงนู้นแล้วก็ในบ้านหนึ่งตัวสมมติว่าในบ้านจะได้เข้าได้ตอนนี้เราจะชุดเดียวกับมาแล้ว <Okay. S 1> ขอเขาได้ <'ll> โอ้ยเ <things S 1> ขา <อ S 2> ไม่ได้โอเคโอเคโอเคมันก็ได้ก็ได้ก็ได้เออไม่เข้าก็ไม่เข้าวะบรา เชื่อข้าวใต้ดินก็นได้วะเชื่อแต่มีคนเว้ยเปิดแบบไม่สงสัยแน่นอนไม่เอาใช้โคบ,บางงันแล้วมันเสียงดังเอ่อข้าหน้าต่างก็ได้วะเฮ้ยโอเคกูไม<ๆ>่เข้าแล้วเข้าไปกูโดนต้อ <c> ง <oughs> ไปโดนแน่นๆเออเข้าให้ฝั่งหนึ่งเนี้เข้าไปโดนเลยไม่ได้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไ เออเข้าห้องนี้ได้อยูเคขอเข้าห้องน้ำเลยพี่กดเยี่ยวมีคนเจอศพหน่นี้ศพใครนะเนี่ยอ๊อฟมองไม่ได้ไม่ได้เค้น <Out. S 1> <Okay. S 2> ั่งึ้เชนบลนั่งก็เชนบน okay. โอ้โหมึงกดเลยกันมาเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็มาอุ้ยมาเร็วเข้ามาเก็บตัวเข้ามาเก็บตัวมาเร็วมาเร็วมาเร็วกูเบิดบ้านทิ้งระเบิดไปแล้วตายห้าสองคนเลยเนี่ยชัมันขนคนปลอดภัยอยู่ที่นี่หมดเลยอุ้ยสามคนอุ้ยสามคนอยู่ที่หมดเลยอืม ระหว่างนี้นะครับผมได้ทําการวางแผนนะครับรอบค่าว่าจะเก็บพวกมันทีละตัวยังไงนะครับอ่าเดีมาดูกันนะครับว่าผมเก็บพวกมันทีละตัวยังไงชอนไอผู้หญิงอยู่นู่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเอามันเอาแหวงหน้าแล้วมั้ปิดเซอร์เวอร์กันอไอนี่งงอไอนี่งงเอา้างงอะไรอะ่ะ มาดูเลยพ่อพ่อแกเมอร์พ่อพ่อแกเมอร์มาดูเร็วเซิร์ฟเวอร์มึงล่มได้ไงมงดูดิมึงทำเซิร์ฟเวอร์ยังไงวะใครเห็นวะเฮ้ยมีคนมามีคนมาบ้าแล้วบ mm ้าแล้วบ <the> <by> ้าแล้วอุ้ยเออกลับมาทางเดิมโอ้ มีเป้าหมายสองตัวเลยอ่ะอุ้ยสามสี่กลับไปนู้นแล้วโอเคเก็บคนอนอกกันดีกว่าขนในไว้ก่อนเอาอีกแล้วกลับมาแล้ว,ลว,ลว,ลวเกิดอะไปเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบางคนตายแล้วอุ้ยไปดูเร็วไปไหนแล้วอ่ะเอาไปนู่นมาเลยเอา้าวไปนั่นตัวแดงไงอยู่นู้น ไปพี大 screws, 大่ไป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 พี al? ่ไปอ๋ออยู่ในโรงนาว่ะมันยาที่ไปก็ดีแล้วจะได้ฆ่าแค่จุดเดียวเสร็จแล้วพี่ไปเลยพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เปิดไม่ได้โอเค์ทอมออมเข้าไป เข้าได้ไหมเฮ้ยวิดีโออะไรอะคืออะไรอะโอเคเยี่ยมมาทุกคน งงข้ามาอยู่ใกล้เป้าหมายสุดๆแล้วนะเรโอเครอละ กูเลขึ้นทำไมมันดังบ่อยอย่างวะที่นี่ต้องค่อยๆเก็บกี่ละคนรีบไม่ได้ไว้ยวเนนพี่ลุเหรอโอ้ยพี่เอ้พี่สบายใจพี่เออต่อมาอยู่ล่างอยู่ขวาหนึ่งอยู่บ้านนั้นหนึ่งโอเค หักมากกว่าเดือยเรียบร้อยฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยมีคนมาเว้ยหกปากไลเก็บพวกนี้ก่อนดีกว่าให้นาเอาไว้ก่อนก่อนที่ข้าถึงหัวหน้าได้ต้องเก็บลูกน้องให้หมด bruh. เท่เท่ไม่มีใครคือมาเช็คศพสวยคงอายู่แค่นี้เองอยจะฆ่ามันชิบ่ายเลยเนี่ยแต่แบบฆ่าไม่ได้อะฆ่าทีนี่คือโดนเลยอะแบบเต็มเลยโอเคขั้นไ่ฆ่าตัวอื่นกันนะครับตัวนี้แม่งไม่เข้าเว้ยแม่งฆ่ายากตัวนี้ฆ่ายาก กองกำลังมันเยอะนะครับ

มึงจะไม่ได้ใหวิ่งมันจอวิ่งล้ะนอนมันน่ะนอนมันน่ะนอนไปเอ้ยเ้ยเฮ้ยเชียฉีีโอ้ยปืนปืนปโอเคโอเคโอเค โอ้ผมจัดผมจัดโอ,อ้หอุ้ยเนาะกูรอดหมดบ้านมาให้ทั้งกูให้ทั้งค่ายเลยมาเป็นจอนวิกแล้วมาตอนนี้กูเป็นจอนวิกแล้วมามาก่อนจะเข้ามากูไม่เป็นแล้วกูอีพิทมงพิทแม่นะกูไม่เป็นแล้วเป็นจอนวิกนั่นแหละมา อ้าวคุยิงใครด้วยนะคุยิงใครด้วยอีกคนนะเดี๋ยว <laughs> ช่วยแล้วมาเฮียควงจอนวิกมาเก็บทางบ้านอะมาลุกมาดิมึงลุกมาดิมึงซ้ำมาดิึงไม่เป็นเลยฮิตวงฮิตแมนได้มั้ย นี่อะไรมาดิมาดิเก็บให้หมดบ้านเลยมาแม่งน่ารำคาญจัดเคโอเคยน <c oughs> ีน่อะไรมึงมาดิไม <c oughs> ่เป็นไรฮิตแมนเป็นจอนวิกนีอ่อะไรมึงหื้มอืมอืมอะไรอะไรมึงแฮกเกอร์อะไรหื้มอืมขยันเหตุการณ์นะกับมึงอ่ะ พ <ừ, S 2> <ừ, S 1> ยัญชนะเหตุการณ์เนี่ยมึงอ่ะขับปืนมาดิเออพูดมากเว้ยพูดมากเจ้ามึงยืมมาหงมาเฮยอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ยตายแล้วมารอบสังหารเลยไม่รอบยิงอย่างนี้เลยแล้วก็บาบูมาหนูสองตัวไล่บวกให้หมดอ่ะโอเคเรียบร้อย มารอดแล้วกูรอดแล้วกูจมน้ำด้วยฝ่ายละเฮ้ยปีนได้ปีนได้ก็ปีนดิัยูไกลยังวะทุกคนโหคผมจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยบรา <G l ip> <G l ip> ยืมชุดหน่อยพี่ <G l ip> แหมอายแล้วยิม้มอายโดนจับได้นี่ไงไอ <G l ip> ตรงบ้านนั่นก็บุญน,นะครับหาตัวคนร้ายไปหาไปเถอะโ <G l ip> อ้ยไปนู่นแล้วเออมันกลับไปบ้านแล้วเอา้ากูบุ้งออกมาจากบ้านมาเมื่อกี้มันกลับไปบ้าน The fuck <G l ip> เจอศพงงนี่งงเพ <G l ip> ิ่งเจอศพตรงนี้เหรอฆ่าไปนานแล้วมาว่ากูได้บุกแล้ว <G l ip> ดูนะจะได้บูสห,หรือได้บุญดูกันอ่าได้แล้วสวยปืนมาดิเออนั่นแหละอืโอเคโมระมาดิโอเคโมระไปจานวิ่งแล้วอุ๊ยอ,อะไรมึงอะไรมึงหม,มาดิอุ๊ยอุ้ยมาดิมึงมาดิหุ้มาดิตายแล้วไอ้ศพแฮกเกอร์อยู่ไหนวะนี่นี่นี่เดียม โอเคช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย,ช,วย,วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยครับพี่ผมไปแล้ว <laughs> ผมเป็นแฮกเกอร์พี่เซิร์ฟเวอร์พังแล้วผมไม่ทำลแล้วพี่ไปแล้วห่วยสร้างเกมดีกว่าดีกว่าเยอะไ <laughs> ม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ขนาดนี้ด้วยไปลแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> มีอะไรกินบ้างพี่มีอะไรกินบ้างค่าย <laughs> ตอนนั้นไงดีวะ มายาพาราตีโอเคเป็นโอเคนักฆ่าโจนอนะไรทุกอย่างอุ้ยเขาไม่ได้โ okay. อเคทุกฆ่าได้นะทำไมเล่นไหมไม่มีใครเลยอะ่ะอุ้ยฆ่าได้นะฆ <c oughs> ่าได้นะเรียบร้อยเลย วุ้ยพาแล้วโคตรตึงของไหนวะเนี่ยไขควงไม่เก็บทุกงานจริงๆเช็คก <Okay, S 1> <Okay. S 2> ่อนโอเคไขควงหมด้วะเห้ยของดีไข่ควงกับมีนี่เก็บทุกงานเลยพี่เยี่ยวทำไมพี่ <c oughs> พี <c oughs> ่เยี่ยวทำไมพี่ใ <c oughs> ข่ให้เยี่ยวเออ เพจของห้ามอะไรไม่มีใครห้ามมันได้นะตายห้ามมันแล้วท right. ั uh ้ง uh บ้านเนี่ยมึงจะมาห้ามใครเนี่ยเก็บศพนะลากศพอยู่นะนั่นนั่นนั่นมึงจะมาห้ามใครถามก่อนจะสามนัดวะโอเคความตัวกันเรียมโุ้ย อ,อะไรเนี่ย,ยมึงลากศพออกมาไว้เลห้อมมีกี่ศพวะเนี่ยโอ้โหใครบ้างวะเนี่ยผูคฆ่าใครไปบ้างเนี่ยน่าจะหลายศพน่าดูครับเดี๋ยว sure พูดเจอดิอยู่ยนิ่งไหมเอออยู่เงียบเฮ้นี่กุญแจใครอะออกกุญแจลงรถสวยเก็บเลย อ,อันนี้มั like like okay. right? okay. นให้เราลงมาทางล่างลงไงวะเนี่ยมาทางลงกันโอเคตทำไมห้องนี้เนาะโอเคเุ้ยไม่มีโอ้โหแฉลังกลับไปเอาแฉลังก่อนแฉลังห้องนี้แฉลังห้องนี้เอามางัดนะฮะเอามางัดแฉลังยู่ไหนวะแฉลังฉลังฉลังนี่นี่นี่มาหนิเฮ้ยอะไรอะอ๋อมีนั่นทำลายได้หรอคืออะไรอะเดี๋ยวนะเอองัดก่อนอุ้ย โ okay. อเคเฮ้ยเดี๋ยวว่าทำลายนะั้นก่อนก็นดีนะพน,นันลากศพไปเก็บอันนี้ก็ลากศพไปเก็บจะเดี๋ยวกูเก็บศพมึงก่อนดีกว่ามาอืมเก็บศพมึงก่อนดีกว่าตอ <c oughs> นน,นี้ไม่ต้องลากศพไปเก็บหรอกเดี๋ยวกูเก็บมึงก่อนนะเนี่ย <c oughs> อันนี้ต้องทำลายเซิร์ฟเวอร์เหรอใช่ไหมอ๋อนี่นี่นี่อ๋อหนา้ากากปอมของช้อนโอเคอ๋อ มันต้องสแกนหน้าด้วยนี่ว่าโอเควุ้ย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 ค่อยลงค่อยลงนะครับค่อยๆลงโอเค,อเคตัวคนเลยจะลำคาญนดได้ผมกดไอ้นี่บ่อยอินสติ้งแต่มันต้องใช้นะครับมันต้องใช้นะรู้เปล่านี่มันต้องใช้โยสตารุรับอืมสตารุรับตายหักเลยอุ้ยเกมหมดบ้าเลยวะไม่ต่ำม,มาสามสมบิบศพอะ โอ้ย,อยโคตรเยอะทุกคนโอเคป่านละวันนี้อ๋อต้องช่วยคนนี้ไหมเนี่ยอ่าเพิ่มยาไปโอเวอร์ดออ่ะตายซ้มึงอะ่ะนี่มันลุยสเตเลฟอเดสป่ะเนี่ยอ๋อตายเลยนะสแกนหน้าครับเรามีหน้ากากบอมแล้วยี่ยม โห่บทหนาจังนะมีบางคนทิ้งรักฐานไม่ต้องรีบละชอนโรสไม่ใช่ลูกค้าของชาโดว์้วว่าเขาจะสั่งการมาสั่งฝั่งทหารแล้วก็เริ่มหมดเวลาแล้วระวังตัวด้วยสี่เจ็ดเราก็เริ่มเราเข้าใกล้เป้าหมายแล้วเคโอุ้ยแล้ววันนี้มันมันอุ้ยอันนี้เป้าหมายที่เราฆ่าไปใช่ไหมนี่ไงคือแบบ มีคนบงการเต็มเลยอ่ะมันเป็นเครือสายผู้มีอำนาจมากมายแล้วก็มีคนที่น่าคุ้นเคยด้วยโทมัสโคดคคสตนเบิร์กที่ฆ่าไปอีเตอร์แล้วก็ยูจินคอปที่หายตัวไปมีแต่ชื่อโอ้แล้วผู้บริหารเอ้ยไม่อะไรนะไม่ไม่ไปไปไปได้มีมือที่สาม คิดว่าซ่อนตัวได้ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะนอกจากเจ้าหัวเจ้าของตลาดเนาะควบคุมเริ่มการเมืองแล้วก็พวกนั้นแล้วก็แล้วก็มีความลับของโลกเก็บไว้หาต่อไปสิบเจ็ดมันจะต้องเปิดโปงได้มากกว่านี้เจอบางอย่างโซเดอร์เหรอนั่นหมายความว่าเดวลานนี้ก็คือ ICA Eric Soder เป็นผู้บงการอิสระเลลเว้ยนี่ฉันนี้ก็ลงตัวแล้วเขาเป็นคนเดียวที่สั่งให้ ICA ทำงานตามนี้แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างออกมา4ัสี่เจ็ดเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วและเรื่องชาร์โดแคร์ละไม่ได้เกี่ยวกับเราอีกแล้ว ICA จัดการเองฉันสงสัยมาตลอดว่ามันไม่น่าเป็นจริงแต่มันเป็นจริงแล้วฉันต้องการคอนเฟิร์มกับผู้บอกร,ริสหารก่อนโอเคแต่ฟังความจาไน้หสี่สิบเจ็ด มันจะมีผลที่ตามมาเสมออุอ้ยเ,เล่นใหญ่วะ่ะเหมือนว่าไอโซเดอร์นะครับที่เป็นหัวหน้าองค์กรเราอะม,มันเป็นคนวางแผนทั้งหมดเพื่อแบบมันจะล้มล้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคแปลกประหลาดดีเว้ยโอ้ยโเคเล่นใหญ่อ่ะ รสปลาตายแล้วแต่มันคือฉันเหรอฮะพวกเขาตามฉันมาไม่อยากจะเชื่อเลยพวกเขาคาดเาได้โรสรู้อยู่แล้วมันเสียงแล้วพวกเขาก็ต้องทำมันเธอทำได้ดีโอลิเวียฉันภูมิใจตัวเธอนะผ่านาตอนนี้ฟังนะตอนนี้ ICA รู้จักเธอแล้วพวกเขาจะเก็บเธอเป็นเป็ดไม่ได้เพราะว่า เธอไม่รู้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรเราจะไม่คุยกันอีกครั้งหนึ่งไม่จากว่าพายุจะสงบลงฉันไม่ชอบเลยคนคนนี้เขารู้ว่าเขามีความสามารถอะไรคุณต้องฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ฉันเคยหนีเขาตอนนี้ยังเป็นเด็กเป็นเพื่อนฉันออกมาจากที่แห่งนั้นพวกเราเติบโตมาด้วยกันในฟาร์มแล้วก็มีคนโอเค มีผู้หญิงที่รับเราไปเลี้ยงพอเราตื่นมาตัเช้าอีกวันหนึง่งด้วยการถูกยิงแต่ผู้คนทั่วไปนี่ก็ขันหน้าให้กับพิมา่าผ<อ>ู<ว>้คุมการของเรามันอยากให้เหลือพายานไว้พวกเขายิงผู้หญิงแล้วก็ครอบครัวทิ้งเพื่อให้มั่นใจว่าสุดท้ายจะไม่เหลืออะไรนี่คือของขวัญของเธอผู้คุมกันบอกเราอย่างนั้น ของขวัญแล้วก็เป็นพรนสวรรค์ด้วยเป็นคำสาปพรสวรรค์อ๋อโอเคชีวิตพวกเขาต้องล่มสลายทุกตัวเขาเองรู้จักเขาเหรออ้ยรู้อรู้ได้ไงวะเป็นคนที่ดีกว่าใครอื่นเลยล่ะแคคนนี้เคยเป็นเพื่อนกับเอเจนซีเจเหรอ หุยเกือบย,ยิงเกือบด้านไกลแล้วเมื่อแค่ดีนะเขารู้สึกตัวก่อนโคเดือดเลยทุกคนโอเคไม้เจอภารกิจหน้าฮะ